สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ 3 พฤษภาคม 2025 วันนี้Fear and Greed Index 65 จากวันนี้ 67 นะครับ เรื่องแรกมาพูดถึงตัวเลขอัตราการจ้างงานนอกภาคเกษตรสหรัฐ เมื่อคืนนี้ออกมาแล้วของเดือนเมษายน และออกมาดี ตลาดคาดการณ์ 138,000 ตำแหน่ง ออกมา 177,000 ตำแหน่ง ส่วนตัวเลข unemployment ตัวเลขอัตราการว่างงานอยู่ที่ 4.2%คงที่เหมือนเดือนที่แล้วนะครับตรงเนี้ยของเดือนที่แล้วนะครับ ตัวเลข non farm มีการปรับตัวลดลงนิดหนึ่ง จาก 228,000 ตำแหน่ง ลงมาเหลือ 185,000 ตำแหน่ง ถือเป็นเรื่องไม่ดีแต่โดยรวมยังถือว่าดีอยู่นะคนหมายที่ว่ามาตัวเลข non farm มีการปรับเปลี่ยนตลอด เพราะบางครั้งเนี่ยมันมีการแจ้งช้าหรือบางครั้งมีการแจ้งเพิ่มเติมนะครับทั้งนี้หลายคนอาจจะงงว่า พี่ทำไมตัวเลขอัตราการจ้างงานนอกภาคเกษตร ออกมาสูงกว่าที่คาดการไว้ แต่หลายคนมองว่าดี ตรงนี้เราเข้าใจว่าตลาดเนี่ยอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะจุดที่เราอยู่ตอนนี้เป็นจุดที่หลายคนห่วงเรื่องภาวะ recession ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับตลาดจากเดิมเนี่ยเราลุ้นว่ามันตัวเลขออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้ เฟดจะได้ลดดอก แต่ตอนนี้เราลุ้นในส่วนของ soft landing นะ soft landing คือการที่ตัวเลข inflation เป็นขาลง แต่เศรษฐกิจยังไม่พัง คนยังมีการมีงาน มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับตัวเลข GDP ของไตรมาสแรกในสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาไม่ดีออกมาเป็น negative และถ้าไตรมาสหน้าออกมาเป็น negative มันคือสัญญาณของการเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะเพราะนั้นเราต้องลุ้นว่าตัวเลขออกมาดี คนมีการมีงานค่าแรงรายชั่วโมงเป็นขาขึ้น เศรษฐกิจยังไปได้ต่อมีการลงทุนนะครับตลาดเนี่ยระยะสั้นหัวใจสำคัญ ตลาดลุ้นในส่วนของลุงทรัมป์กับประเทศจีน ลุ้นว่าบรรลุในเรื่องของ trade talk เรื่องภาษีศุลกากร แล้วเมื่อคืนเนี่ยมันก็มีข่าวว่าประเทศจีนนะครับ ส่งสัญญาณว่าอาจจะส่งตัวแทนมาเจรจากับลุงทรัมป์ในเรื่องของภาษีนะครับ เพราะนั้นนอกจากข่าว Crypto เนี่ยเราต้องจับตาในส่วนของการเจรจาระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ภาพที่เราต้องการเห็นคือภาพแบบนี้นะครับ ต่อไปมาพูดถึงข่าวของ Metaplanet Metaplanet ใครที่จำได้เป็นบริษัทสัญชาติญี่ปุ่น จากเดิมเนี่ยโฟกัสเรื่องโรงแรมเรื่อง hospitality ตอนหลังกลายพันธุ์มาใช้แนวทางของพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์มาซื้อถือ Bitcoin แล้วก็อดทนรวย ล่าสุดนะครับ มีข่าวว่าบริษัท Metaplanet เตรียมลงทุน 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อมาขยายสาขาในสหรัฐอเมริกาที่รัฐฟลอริดา ตรงนี้น่าจับตาเพราะอะไร Metaplanet เนี่ย ถึงแม้ถ้าเทียบกับบริษัท Strategy เป็นแค่ลูกกระจอก เป็นบริษัทเล็กๆ มี Bitcoin นิดเดียว แต่ความที่บอร์ดที่ปรึกษาของ Metaplanet เป็นลูกชายลุงทรัมป์คุณเอริกทรัมป์นักลงทุนชุมชน Crypto เนี่ยจับตาว่า Metaplanet จะขยับยังไงนะทุกครั้งที่มีการระดมทุน ทุกครั้งที่มีการซื้อ Bitcoin เนี่ยตลาดมองว่ามันเป็นข้อมูลวงในนะรายใหญ่ยังเข้ามารายย่อยความมั่นใจก็มากขึ้น ถ้าเขาซื้อแสดงว่าเขารู้อะไรนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องดีนะการเข้ามาลงทุนในสหรัฐอเมริกาแน่นอน เป็นไปตามเจตนารมณ์ของลุงทรัมป์ต้องการให้ทุกคนเข้ามาลงทุนในสหรัฐอเมริกาเข้ามาตั้งฐานการผลิตในสหรัฐอเมริกานะครับ ต่อไปมาพูดถึง EU ข่าวจากสหภาพยุโรปในส่วนของ Privacy Token ล่าสุดนะครับ มีข่าวว่าสหภาพยุโรปเตรียมที่จะแบน Privacy Token ทั้งหมดภายในปี 2027 นะ เรื่องนี้อาจจะดูคุ้นๆ เพราะถ้าใครจำได้ก่อนพี่ตี CZ เข้าเรือนจำพี่ตี delist Privacy Token หลายประเทศในฝั่งของ EU นะประเทศที่ใช้ Binance เนี่ยมีโทเค็นไม่เหมือนกันนะหลายประเทศเนี่ยโดนเคลียร์ Privacy Token เรียบร้อยแล้วนะแต่ความที่สหภาพยุโรปรอบนี้เขามองว่าเขาต้องการขจัดให้หมดภายในปี 2027 เพราะปัญหาในส่วนของการฟอกเงิน ปัญหา AML Anti Money Laundering เขามองว่าตรงนี้มันเป็นตัวบ่อนทำลายสหภาพยุโรป ก็เลยต้องการจะแบนให้หมดนะครับตรงนี้ชุมชนเนี่ยแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งที่มองว่าถ้ามันมีการแบน ถ้าคนทั่วไปเข้าไม่ถึงเนี่ย ราคาอาจจะเป็นขาลง กับฝั่งที่มองว่า Privacy Token พวก Dash Zcash Monero เนี่ย เป็นเหรียญที่มีความ decentralized มากที่สุดกลุ่มหนึ่ง Centralized Exchange อาจจะหาไม่ได้ Decentralized Exchange อาจจะกลับมาคึกคักหรือเปล่า ตรงนี้น่าจับตา ส่วนตัวเนี่ย ผมเคยถือ Privacy Token เยอะมากนะ พวก Dash พวก Zcash ตอนหลังพอเริ่มมีการแบนเริ่มกลัว แต่ผลปรากฏเกิดอะไรขึ้น ราคายังแข็งอยู่ ราคาบางตัวเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆที่เป็นสาย Privacy Token เนี่ย คิดยังไง คิดว่า มันจะกลับมาแข็งไหม ความเป็น decentralization ของมันเนี่ย จะกลับมาทำให้คึกคักใน decentralized exchange และไป moon หรือเปล่า คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม